สวัสดีครับ ผมเกียว Ebiclub Thailand นะครับ สำหรับผมเนี่ยกุ้งจะแบ่งเป็น2 part นะครับ ก็คือพวกกุ้งสี Neocaridina นะครับ พวกนี้เป็นกุ้งที่เรียกง่ายๆว่าเหมาะกับสภาพน้ำบ้านเรา น้ำบ้านเราก็คือออกไปทางด้านน้ำกระด้างนะครับ ก็คือกุ้งพวกนี้เขาต้องการน้ำกระด้างเพื่อสร้างเปลือกสีเขาเลยสวยจากด้านนอกนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเขาชอบอุณหภูมิถ้าดีที่สุดเลยเขาชอบประมาณ 28 จะทำให้เขาโตเร็วสีโอเคครับ แต่ถ้า 30 เนี่ยอาจจะโตเร็วเกินไปสีอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ ถ้าเย็นเนี่ยสีสวยอยู่แล้วแต่โตช้า กุ้งพวกนี้หลายคนคงไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้ว ขอแค่ไม่ใช่ตู้ใหม่มาก ไม่มีปุ๋ย ไม่มียาฆ่าตะไคร่ น้ำไม่มีคลอรีน เลี้ยงง่ายอยู่แล้ว ออกลูกเร็วมากนะครับ ออกลูกเยอะ 30-50 ตัว ผมมีเรื่อง story หนึ่งเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับกุ้งตัวนี้ กุ้งตัวนี้ Red Sushi นะครับ ผมเป็นคนตั้งขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่ากุ้งตัวนี้ถ้าเป็นเมืองนอกเขาจะเรียกว่า Red Lily ครับ หรือว่าเป็นกุ้งสีแดงสลับขาวนี่แหละครับ แต่ว่าผมไม่อยากว่าให้คนอื่นมาขายเหมือนผมครับ ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นกุ้งซูชิ แล้วก็ลูกค้าก็ชอบมากเลย เพราะว่ากุ้งซูชิเนี่ยเป็นแบบว่าเหมือนแบบอุ้ยมันมีไข่ที่ท้องแล้วก็เป็นเหมือนกุ้งอยู่ข้างบนครับ หลังจากนั้นกุ้งซูชิก็เลยที่เมืองไทยก็เลยเรียกว่ากุ้งซูชิมาตลอดครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องหนึ่งที่ มันตลกดีเหมือนกันนะครับ แต่เราข้ามไปดีกว่าไปเรื่องจริงจังดีกว่า เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่อง Red Bee คน ทุกคนคงอยากรู้เกี่ยวกับ Red Bee เยอะว่าทำยังไงเนี่ยผมใช้แค่กองฟองน้ำ แล้วก็ดิน เลี้ยงกุ้งอยู่เป็นพันตัวนะครับ เนี่ยดูเลยตู้เล็กๆเนี่ยทุกคนมาที่ร้านก็คงเคยเห็นบ้างอยู่แล้ว กุ้งตัวนี้หัวใจของเขาคือ ไม่มีของเสียนะครับ ไม่มีแอมโมเนียไม่มีไนไตรเตรตไม่มีปัญหาอะไร อย่างที่2ขอให้อุณหภูมิไม่ร้อนเกินไปครับ ไม่เกิน 26 27 แต่ถ้าเปิดแอร์เราก็จะแนะนำ25ครับ 24 25 อุณหภูมิที่ร้อนเขาจะโตเร็วสีเขาอาจจะ drop ลงนะครับ แล้วก็อุณหภูมิยังส่งผลกับไข่เขานะครับ ปกติเขาจะท้องอยู่ประมาณไม่เกิน 25 วัน ถ้าอุณหภูมิร้อนเขาจะออกมาเร็วขึ้น แล้วก็ในประเภทเนี่ย มีแบ่งเป็นประมาณ 3-4 ประเภท กุ้งโดยปกติแล้วจะเลี้ยงอยู่ที่แร่ธาตุต่ำนะครับ pH 3-4 Red Bee เพราะว่าเกิดจากทางตอนใต้ของจีนนะครับ แล้วก็ไปพัฒนาที่ญี่ปุ่นถูกอยู่ในน้ำที่แร่ธาตุต่ำมานาน ผมคิดว่าตัวที่เขารอดมาจนเป็นสีเนี้ยก็คือตัวที่เขาชอบแร่ธาตุต่ำเขาก็เลยอยู่แร่ธาตุต่ำมาตลอดนะครับ พอน้ำบ้านเราแร่ธาตุสูง ถ้าเราใช้น้ำประปาเลี้ยงปุ๊บ เขาก็จะแรกๆเขาก็จะสีสวยขึ้น ลูกค้าบางคนจะบอกอุ๊ยสีสวยมากเลยพอเลี้ยงปุ๊บ แต่สักพักนึงเขาจะลอกคราบไม่ออกครับ แล้วเขาจะซึมไปหลบหมดเลยเหมือนกุ้งป่วยนะผมเรียกว่ากุ้งป่วยนะ ก็คือกุ้งที่ดีจะต้องออกมาเดินข้างหน้าอย่างนี้นะ ดูเลยทุกคน เนี่ยมันจะต้องออกมาเดิน ถ้ากุ้งหลบไปเมื่อไหร่เนี่ยเป็นสัญญาณหนึ่งแล้วว่ามีอะไรแปลกปลอมแน่นอนครับ มีความเครียดเกิดขึ้น การทดสอบ GH เนี่ยก็คือ มันจะมีตัว test GH นะครับ ซึ่ง เวลาวัดเนี่ยก็ต้องคอยตรวจสอบด้วยว่าตัววัดเนี่ยหมดอายุไหม แล้วก็แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือกะคร่าวๆได้โดยการใช้ TDS ก็ได้ครับ เพราะว่า TDS ถ้าเราใช้แร่ธาตุของกุ้งสมัยนี้ก็คือมันโดยประมาณ 80 ถึง 100 หนึ่งมันก็ไม่ค่อยเกินอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับนะครับ แล้วก็อาหารอีกหนึ่งหัวใจหนึ่งที่ทุกคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ อาหารที่ให้เนี่ยจะต้องไม่มีแร่ธาตุเยอะเกินไปนะ จะต้องคอยดูด้วยว่าอาหารประเภทนั้นเป็นอาหารปกติหรืออาหารที่มีแร่ธาตุนะครับ ผมจะมาแยกกลุ่ม Red Bee ให้ดูนะครับว่า Red Bee มันมีกี่ประเภท ถ้าเป็นขาวแดงแบบนี้เขาเรียกว่า Red Bee ปกตินะครับ คือ Bee Shrimp นะครับ ก็คือเขาเริ่มมาจากกุ้งลายขาวขาวแดงพาดๆนะครับ สีขาวกับสีแดง สีขาวจะขาวเหมือน liquid สีแดงจะออกเป็นโทนแบบเหมือนสีแดงแบบพาสเทลแดง เฟอร์รารี่ก็ได้ดูแบบว่าแดงแบบ ไม่ได้มีสีอื่นมาปน กุ้ง Red Bee ยังแบ่งเป็น2ประเภท คือเลือด pure กับไม่ pure อันนี้คือกุ้งแบบ pure นะครับ จะสังเกตว่าถ้า pure แล้วโดยปกตินะครับ สีแดงก็จะเยอะกว่า แล้วก็ ขาเขาจะค่อนข้างไปทางสีแดง แต่อันนี้เป็นกุ้งเกรดที่ไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็ Red Bee เนี่ยก็คือเป็นพันธุ์เริ่มต้น หลังจากนั้นก็คือมีไต้หวัน B Shadow B หรือว่า King Kong Red Y 3 ตัวนี้คือ 3 ชื่อนี้คืออันเดียวกันนะ ดูเลยครับ นี่ตัวนี้ King Kong นะเห็นไหมตัวด้านในสีดำ ตัวด้านในเลยอันนี้แพนด้าแพนด้าจะเป็นบ้างๆเหมือนนี่นะครับ ส่วน King Kong เนี่ยตรงสีขาวที่ตาเขาจะ เหมือนกับเล็กลงทำให้เหมือนตาของ King Kong นะครับ King Kong Panda นี่ก็เคยตัวละ30,000นะ เมื่อก่อนนะ ตัวละ30,000ต้องไปเอาหากันมาก็คือ แต่ทุกวันนี้ราคาหลักร้อยนะครับ King Kong Panda เนี่ยก็คือเขาบอกว่าหลุดออกมาจากกุ้งของสายไต้หวันฝรั่งเขาจะเรียกไต้หวัน B นี่ก็เป็นสายแท้อีกตัวหนึ่งนะ ความจุดเด่นคือสีเขาจะเงา ญี่ปุ่นเขาเลยเรียก Shadow B สีเขาจะเงา สีดำเขาจะเงา มีเหลือบม่วงๆฟ้าๆ ส่วนตัวสีขาวเขาอาจจะมีสีน้ำเงินเพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนสีแดงเนี่ยเขาเรียก Red Wine ก็คือสีเขาจะเป็นแดงอมม่วง เวลาที่เขาโตเต็มที่เนี่ยเขาจะสีเข้มมากนะครับ เป็นสีแดงม่วง พันธุ์นี้ก็คือ ตอนนี้ก็คือมี Red Bee แล้วก็ไต้หวัน B Shadow B อันเดียวกันนะครับ แล้วก็จะต่อมาก็จะเป็น Tiger Tiger นะครับ ตัวต่อมาเป็นกลุ่ม Tiger นะครับพอดีผมไม่มีตัว Tiger ป่านะ แต่ตัว Tiger ป่าก็จะลักษณะคล้ายๆแบบนี้ แต่ไม่มีสีน้ำเงินหรือสีม่วงข้างบนนะครับ จะเป็นลายเสือที่ตัวแล้วตาไม่ใช่สีทอง แต่นี่เขาเรียกว่า Blue Tiger Golden Eye นะครับ ก็คือเป็นกุ้งที่เยอรมันพัฒนาขึ้นมานะครับ ก็คือที่ญี่ปุ่นมี Red Bee เยอรมันมีกุ้ง Tiger Golden Eye ไต้หวันมีไต้หวัน B 3ตัวนี้เป็นตัวพื้นฐาน basic นะครับ แล้ววันหนึ่งเขาก็มาเจอกันครับ ตัวเยอรมันกับญี่ปุ่นเขาเหมือนกับว่ามีการแลกเปลี่ยนความรู้กัน เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการแลกกุ้งกัน คนเยอรมันก็เกิดการ cross ขึ้นมาครับ cross ขึ้นมา ตอนแรกก็จะเป็นไฮบริดตัวแรกนะ Tiger B Tiger B คือ Red Fancy ก็คือมีแค่เลือด Red B กับ Tiger นะครับ แต่ว่าเนี่ยมันเป็นกุ้งที่พัฒนามาเยอะมากแล้ว คือ ตัวเนี้ยมันเป็นสีแดงสีขาวเหมือน Red B แล้วแต่ในอดีตเนี่ยหน้าตาเขาจะเป็นอีกแบบหนึ่งสีเขาจะออกอมเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คนญี่ปุ่นเขาจะแบบดูถูกมากว่าแบบไม่ควรเอามาเลี้ยงนะครับ แต่คนเยอรมันเขาก็ทำต่อไปเรื่อยๆ แต่ว่า Red Fancy กับ Black Fancy เนี่ย เหมือนกับถูกหยุดไม่ได้มีคนนิยมไปพักหนึ่งก็คือข้ามไป ก็จะไปเป็น Black Pinto ครับ Black Pinto Red Pinto เนี่ยเป็นกุ้งจากเยอรมันตัวแรกเห็นไหมครับ ก็คือจะมี สีเขาจะเหมือน King Kong Panda นะ แต่ลายเขาจะเริ่มเปลี่ยนไปละ ก็จะมีจุดมีอะไรมากขึ้นต้องดูตัวข้างบนนี่ จะมีตัวหนึ่งที่มีจุดที่หัวเนี่ยตัวนี้มีจุดที่หัวนะครับ Pinto ก็อาจจะเป็นแปลว่าเหมือนแบบเข็มหมุดปักอยู่ที่หัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วก็คือตัวนี้เคยมีราคาสูงสุดผมเห็นกระตาที่ญี่ปุ่นเลยนะ ตัวละประมาณ 60,000 ก็คือเป็นกุ้งตัวแรกที่คนญี่ปุ่นยอมรับ เพราะว่าเขาเป็น pattern ที่นิ่งแล้ว มันก็ทำข้ามเส้นจากกุ้งตัวธรรมดา ไปเป็นกุ้งไฮบริดนะครับ ก็คือมีผสม 3 เลือด มี Tiger ชนิดหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่ Tiger ตัวนี้ก็ได้นะ เป็นกุ้งป่าตัวอื่นเข้ากับ Red B แล้วก็มาตีด้วย Shadow B นะครับ หรือว่าไต้หวัน B ตัวนี้ก็คือจะกลายเป็นมี 3 เลือด ต่อมาก็คือฝั่งไต้หวันเขาก็ไม่ยอมแพ้ครับ เขาก็ สู้ด้วย Galaxy Galaxy เนี่ย สูงขึ้นไปมากกว่าอีกครับ ก็คือมีลายที่ตัวมีจุดที่หน้านะครับ อย่างตัวตอนเนี้ยที่ราคาหลักร้อยเนี่ย เดี๋ยวลองซูมไปดูรูปที่โปสเตอร์ถ่ายตรงนู้นนะครับ ตัวนั้นน่ะตอนที่ขณะที่ถ่ายเนี่ยก็ราคาน่าจะเกิน 5-6 หมื่นขึ้นไปนะ เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว ถ่ายโดยนักถ่ายชื่อดังนะครับ ทุกคนคงรู้จักอยู่แล้วล่ะ รูปเขาสไตล์นี้ แล้วก็กลับมาดูนะครับ ตอนนี้เหลือหลักร้อยนะครับ มีทั้งดำกับแดง แต่พันธุ์นี้คนจะเล่นสีดำมาเยอะกว่า เพราะว่า มันดูแปลกแล้วก็จะมีแดง แดงก็จะราคาสูงกว่านิดนึง เป็น Galaxy ก็จะแดงก็จะสีเหมือน Red Wine แต่ลายเขาจะเหมือนแบบ อันนี้เขาจะเป็นแบบกลุ่ม Galaxy Fishbone นะครับ ที่หลังเขาจะเป็นเหมือนก้างปลา สองตัวเนี้ยก็ดังมาก ตอนนี้ก็ยังดังอยู่นะครับ ก็ยังมีลายสวยๆ มี metallic มี boa มีโอ้เต็มเลย มี snowflake นะครับ ยังทำได้อีกเยอะเลย แต่ว่าข้อเสียของมันคือสีมันสวยทุกตัว มันไม่มีเลเวล เพราะฉะนั้นวันหนึ่งก็มีคนดึงตัวเก่ากลับขึ้นมาครับ ที่เราพูดถึงตอนแรกไปนะครับ มาดูตัวเก่า มาดูตัวเก่านี่ ตัวเก่าที่เราพูดถึงไปนี่ก็คือกลับมาเล่นกันนะครับ ทุกวันนี้ตัวที่สวยๆก็ยังราคาสูงอยู่นะ ตัวเนี้ย Red Fancy เพราะว่ามันจะสีเหมือน Red B แล้วก็จะมีเลเวลของมัน มีทั้งเป็น Red Fancy Black Fancy นะครับ นี่ Black Fancy มันก็จะสวยเป็นลายเสือ ใครชอบคัดสายชอบทำแบบว่ามีความแตกต่างก็จะแนะนำพวกนี้ แต่ต่อมาปุ๊บก็เริ่มมีคนทำตัวใหม่ได้อีก หลังจากนั้นก็คือไม่ย่อท้อมาที่ตัวนี้ Black Galaxy Tiger ก็ดูเผินๆ คนจะบอกอุ้ยเหมือนแฟนซีเลยนี่ แต่สีเขาไม่ใช่นะครับ สีเขาจะสวยแน่นทุกตัว ก็คือเราทำลายอย่างเดียวเลย ไม่ต้องเน้นเรื่องสีแล้วสีมันสวยอยู่แล้ว แล้วก็จะมี Red Galaxy Tiger นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเหมือนแฟนซีเหมือนกัน แต่ว่าสีมันเป็น red wine นะครับ ลืมไม่ได้เลยตัวนี้ก็เคยแพงมากเหมือนกัน Blue Bolt นะครับ เป็นกุ้งที่แบบ ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเป็น turquoise มันเหมือนเป็นแบบหินนำโชคอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาจะชอบกันมากเลยช่วงหนึ่ง ก็คือเป็นกุ้งที่แต่ละตัวก็จะมีสีน้ำเงินวิ่งไปวิ่งมานะครับ แต่เดี๋ยวนี้น้ำเงินมันจะเยอะหน่อยถึงแม้ว่าราคามันไม่แพงก็ตามนะครับ แต่สีน้ำเงินจะอยู่ที่หัวอยู่ที่หางเหมือนหิน turquoise นะครับ เอานี้ก็จะเป็นกุ้งภาพรวมของกุ้ง Red Bee ทั้งหมดตอนนี้นะ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้มากเลย แต่ว่าผมไม่ได้เอามาทุกตัวก็เลยไม่มีกุ้งมาอธิบายให้ทุกคนนะครับ ทั้งหมดโอเค เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้นะครับว่ากุ้งตรงเนี้ยต่างกันยังไง ตัวนี้น้ำประปาไม่มีคลอรีนกรองถ่านคาร์บอน ดีมากเลย พักไว้ก็ได้ อุณหภูมิ ไม่ร้อนเกินไป ไม่เกิน 30 อยู่ได้ เย็นไม่เป็นไรไม่กลัวนะครับ ของเสียกลัวน้อยกว่า Red Bee แต่ก็กลัวเหมือนกันไม่มีดีกว่า Red Bee ของเสียกลัวมาก ตู้ใหม่เราให้ระวังครับ ถ้าดินมีปุ๋ย มีพวกยาอะไรทั้งหลายจะกลัวที่สุดเลย ต่อมาก็คืออุณหภูมิที่ทดลองกันมาคือ 25 26 27 ไม่มีปัญหานะครับ เย็นไม่มีปัญหาเหมือนกัน แล้วก็ pH คนถามเยอะเลย ตัวเนี้ย pH สูงกลางต่ำเขาไม่มีปัญหากุ้งสี pH Red Bee เนี่ย โดยปกติถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะบอกกันว่า 6 5.5 ปัจจุบันเนี่ย 7 ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเรื่องเพาะไม่มีปัญหาเรื่องแต่ pH ต่ำสีอาจจะสวยกว่านะครับ แต่ที่ร้านจะเลี้ยง 7 ตลอด เพราะว่าจะได้เปลี่ยนน้ำได้เวลาเปลี่ยนน้ำกุ้งจะไม่เกิดความเครียดไม่บินรอบตู้นะครับ แล้วก็ อุณหภูมิที่บอกไป 26 27 ส่วนแร่ธาตุต่ำนะครับ แนะนำน้ำ RO หรือว่าบ้านใครโชคดี เป็นบุคคลโชคดีในพื้นที่ที่น้อยมากในประเทศไทยนะครับ ที่จะเลี้ยงโดยไม่ใช้น้ำ RO นะครับ ตรวจวัดน้ำดูเลยครับ แล้วก็ปีนี้ รัฐบาลแทบจะประกาศออกมาแล้วนะครับ ว่ามีโอกาสที่น้ำทะเลจะหนุนนะครับ ก็คือเป็นนี่เลยว่าคอยตรวจเช็คเลยนะครับ เพราะว่าน้ำทะเลเข้ามาไม่ว่ากุ้งตัวนี้หรือตัวกุ้งสีหรือกุ้ง Red Bee เนี่ยลอกคราบไม่ได้แน่นอนครับ ถ้า TDS เกิน 300 ก็ไม่ควรใช้แล้วนะครับ คนตรวจวัด TDS นะครับ ยังไงก็นี่เป็นภาพรวมของแต่มีอีกอย่างหนึ่ง คนถามตลอดเลยเลี้ยงกับปลาอะไรได้บ้าง กุ้งเนี้ยลูกออกเยอะ ถ้าไม่ซีเรียสเลือกลูกมาก พวกปลาเล็กเลี้ยงได้ทั้งหมดหางนกยูงอะไรพอเลี้ยงได้ที่ไม่กินเขาเพราะเขาจะแข็งแรงกว่านะครับ ส่วน Redbee เนี่ยผมลองเลี้ยงแล้วนะ ที่ลองมาเนี่ยพวกซิลทั้งหลาย พวก rasbora ตัวเล็กนะ เฉพาะตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่นะครับ บิจิเต้ เมล่า ซิลฟ้า ซิลหนู ซิลเขียวเล็กนะซิลฟ้าเขียวนะไม่ใช่ แล้วก็พวก tetra ที่2เซนเนี่ยอยู่ได้นะครับ ลูกรอดอยู่เยอะนะครับ ก็จะกินไปบ้างแต่ยังเห็นอยู่เยอะเลย แต่ถ้าตัวใหญ่กว่านั้นไม่ค่อยแนะนำนะเพราะไม่คุ้มเลย แล้วก็ เนี่ยครับมาดูได้มี ปลาที่เลี้ยงอยู่ทุกอันเลยนะ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาสอนดีกว่าว่ากุ้งแบบไหนเป็นกุ้งเกรดสูง กุ้งแบบไหนสวยกว่า กุ้งเขาแตกต่างกันยังไง เพราะว่าผมเคยจัดประกวดกุ้ง2ครั้งนะครับ แล้วก็เคยไปเป็นกรรมการประกวดมากกว่า5ครั้งนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะมาอธิบายละเอียดเลยว่ากุ้ง เขาดูกันที่ตรงนี้นะ สีขาวต้องเป็นแบบนี้ สีแดงเป็นแบบนี้นะครับ แพทเทิร์นแบบไหนที่เรียกว่าสวยนะครับ แล้วก็มีเรื่องรูปทรงอีกอะไรเงี้ยครับ แล้วผมจะมา เล่าให้ทุกๆคนฟังอีก ยังไงถ้าทุกคนสนใจกุ้งทั้งหมดนะครับ เข้ามาปรึกษาได้นะ ถ้ายังไม่ได้เลี้ยงหรือมีปัญหาเรื่องกุ้งเนี่ยถามมาได้เลย inbox มาได้ มาคุยที่ร้านได้นะครับ ร้านอยู่ที่ตลาดปลาจตุจักรนะครับ อยู่ข้างๆ JJ Mall ผมอยู่ห้อง B26 ซอย 4 นะครับ วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ